ขออนุญาตนะครับทุกคน นะครับ จะเทให้ดูเลยนะครับ สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม
สวัสดีจ้าครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า
นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะ
อ
ทุบืนะฮะกระปุกออมสินที่เราเก็บตังค์อีกแล้วนะครับ
ม
เพราะว่า
เสียใจ
ตัวแรกที่เราซื้อมาเนี่ยมัน
มันเต็ม
มันเต็มนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยยังยังบ่เต็มไปอะไรหรอกครับ เพราะว่าอ่าดูใน Facebook เห็นเขาบอกว่าย่านเงินมัน
ย่านเงินมัน
เป็น
ขึ้นรา
อืมมันเป็น
ย่านมันกัดเนาะ
แม่นย่านมันถึกเป็นปูนกัดนะครับ
กลัวมันไม่ค่อยดีตัวนี้นะเนาะ
นะครับ ในใจจริงอ่ะไม่อยากจะทุบหรอก เพราะว่ามันยังไงแต่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบใหม่อยู่แบบเป็นตู้เซฟเล็กๆ <laughs> แบบ
แบบล็อกได้เนาะ
อืมแบบล็อกได้แบบเปิดได้
เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่นะคะ
นะครับผม
ทุบปล่อยมาก็แบบสงสารมัน <laughs> ทั้งมือสีชมพู
ก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมเราก็จะเอาเงินตรงนี้ไปจัดงานแต่งงานของเราด้วยนะครับเราเราก็เก็บเงินแบบนี้แหละเราก็หยอด
มือสีทอง
อันนี้เบก็จะหยอดทุกวันนะครับหยอดทุกวัน
มันทำหน้าตาน่าสงสารของคน
เดี๋ยวเราจะทุบตรงก้นมันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าอ่าจะได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาทุบอ่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนี่ก็โอ้
ได้ได้เยอะอยู่นะ
ก็หลายเดือนอยู่แต่ว่าอันนี้เขาก็หยอดต่อจากนั้นมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ผมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ขอทุบก่อนทุบหมูก้นนี่เนาะ
จะทุบตูดมาเหรอ
ตรงไหนสะ
ก็
มันนี่แหละนี่
เออ ทุบนั่นก็ได้มันจะได้ดูไม่แบบ
ขออนุญาตนะครับทุกคน
ถ้าระวังนะ
อืม โอ้แน่นนะโอ้ยแต่แบบนี้ได้ไหม
เออ เออเออเออแตกแล้วมันแตกแล้ว เอาเอไปหาที่มาใส่
อืมมันคือแตกแบบนี่มาดิวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยมันมีแนวงานโอ้โห
เป็นปูนปัตเตอร์
ปวดนะครับ เงินเต็มเลยนะหลายอยู่ด้วยนี่มันน้อยๆอยู่นี่เดี๋ยวขอเอาเศษนี้ทิ้งออกก่อนนะครับ ทุกคน
เราจะดูก่อนนะคะว่าปูนมันดีไหม
โอ้โห
มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ทุบแล้วนะครับทุกคน
อย่า
เราจะเทกันออกมาเลยนะฮะจะหันหน้าน้องน้องหมูเอาไปเลย นี่เลยนะครับ จะเทให้ดูเลยนะครับ โอ้
โอ้ อุ้ยมันมีไปยี่สิบด้วย
อ้าวไฟหยอดแบ่งยี่สิบติ้วอ่ะ
อ๋อหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว โอ้ นี่ครับเป็นตังค์ที่เราเก็บ
มันก็ปูนดีอยู่นะเพื่อนแต่ก็
ทีละนิดทีละนิด แต่เงินกับบริเป็นเสียล่ะ ใส่น่ะเป็นอันน่ะเขาใส่เวลาโดนบ่
มันอาจจะราคาถูกมั้ง อันนี้ก็แพงอยู่นะร้อยกว่านะ
เออก็ดีด้วยล่ะ โอ้โห
โอ้โห โอ้ my god
เยอะมากเลย โอ้
ไอ้ที่ม้วนๆนี่คือสามร้อยเพราะว่าเราหยอดวันละสามร้อยบาท
เดี๋ยวนับมันก่อนนะ
เรานับแข่งกันนะ
เมื่อยได้นับเงินนี่ก็ได้นี่ดีเลย
เออไม่ได้นับตังค์กันอาทิตย์นึงนะ
มื้อหน้าเราแบบ อัน
หยอดแบงค์พันเลยแบบนี้ดีไหม
เดี๋ยวเธอได้ล้าแล้วก็เอาแบบ เป็นทีละพันเป็นก้อนเป็นก้อนอะนะจะบ่ต้องนับยากอันนี้นับง่าย แล้วเราเอาเงินมาเรียงกันก่อนดีกว่าค่อยนับทีเดียว อันนี้จะเป็นครั้งละสามร้อยนะครับเดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นม้วนละสามร้อย อันนี้เราจะหยอด จะหยอดทุกวันนะครับทุกคน
อันนี้มันก็เต็มอยู่แล้วเพื่อนแต่ว่ามันไม่แน่นนะนะแต่ตัวก่อนมันเล็กมันก็เลยแน่นระยะเวลากับหยอดกับพอปานกัน
แม่มันเต็ม
เดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้จะได้เยอะไหม
อันนี้เป็นเงินจากอ่าการขายไก่ทอดด้วยครับเนี่ย
กำไรมันอยู่ตรงนี้แหละ
เพราะว่าเบียร์ขายไก่ทอดเนี่ยเบียร์ แต่ เงินฝากกับบ่ปานใดนะ
มันไม่มีเลยแหละเงินฝาก
นี่แหละคือกำไรคือแบบ
อันนี้คือกำไรจริงๆ
อืม เหมือนแบบเขาคิดว่าเขาบ่มีเงินเลยอะนะ
เดี๋ยว
วันนี้เราก็จะเอาเงินตัวนี้แหละไปจัดงานแต่งงานของเรา เพราะว่าถ่ายคาร์มิดิ้งเขาก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วมา
นะ
อ่าค่ามัดจำเบียร์น่ะ
อะไรเพื่อน
อ่าคนเอาเงิน
อะไรเพื่อนเขาไม่รู้
ตลอดเลยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เอาไปซื้อแอร์แล้วสองพันน่ะ
แอร์ใส
เอาเวลามาหมื่นเดียวแล้วก็ที่เหลือไงมันเป็นหมื่นกว่าบาทไง
ๆอ๋อ
เพื่อนอย่ามั่วเพื่อนอย่ามั่ว เขาบริหารเงินเก่งจะตาย
มา
อืม
บริหารคนบ่ยั่งว่ะ
บริหารเงินเก่งนะคะ
วันนี้เราก็มีภารกิจนะครับก็จะไปซื้อของด้วย เดี๋ยวลุ้นคลิปหน้าด้วยว่าจะไปซื้ออะไร
อืม เขาบ่เมื่อยได้ให้เขานับเงินนะเขานับมันเมื่อยได้
มา ว่าเขาก็หยอดโดนได้นี่เนาะตัวนี้เนาะ มือ หยอดทุกวันนะครับ
หยอดทุกวันเลยแต่เราไม่ได้หยอดอาทิตย์นี้เลย
แม่อาทิตย์นี้
เพราะเราไม่ได้ขายของ
วันไหนที่แบบเพิ่งมาหยุดนี่แหละมามุกนี่แหละมาบ้านนี่แหละ
มันก็หนาวด้วยเนาะขายก็บ่ค่อยได้ขายเพราะมันหนาว
มาเตรียมงานมาเตรียมงานแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่เบียร์กับเสียนั่นเด้ กับสีหยอดแต่ก่อนนี่หยุดวันหยุดนี่ก็ต้องหยอดนะครับ
มันหยอดไปได้แล้วมันบ่มีรายได้ แต่มันก็ขายบ่ดีช่วง
อืม
โควิดมา
แต่แต่พรุ่งนี้นะครับเราก็จะเปิดร้านนะครับไก่ทอดนะครับ
นี่เราจะขายแล้วนะคะใครที่อยู่ใกล้มาอุดหนุนเราด้วยเด้อ
หลังจากที่หยุดมาเป็นเวลาห้าวันเลย
เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะเราจะได้มีแรงขายไก่ทอด
โอ้เต็มมือเลยตัว หกสิบใบกะ คันคันร้อยใบกะมือหนึ่งนะอันมา
พับมันไว้ก่อน
อืม โอเคเดี๋ยวเรามา นับตังค์กันก่อนนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันอีกแป๊บนึงนะครับผม ตอนนี้เราก็ นับมาได้อันนี้สองหมื่นแล้วนะครับ
ใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวอันสุดท้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สองสามสี่สิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้า เก้าเก้าเอ็ด สองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามสาม สองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบห้าเอ็ดสี่สองห้าสามห้า ห้าห้าห้า ห้าสี่ห้าเก้า นี่แป๊บนึง
หึ
หกสิบบาท
บางสิเอามา
พับเลยครับ หกเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า แปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า เอ็ดสองสามสามสี่เก้าห้า เก้าห้า
อีก
เก้าเก้าห้าอีก
เนี่ย
ก็อีกห้าใบเนาะ สามหมื่นพอดีเลยเนี่ย
พาดเป๊ะแท้
เป๊ะเลย
เอาเป๊ะปานนั้นเหรอ
ก็เป็นเวลาโอ้ก็ประมาณ สามเดือนเนาะสามเดือนกว่า
กลับหัวกลับหาง
นะครับที่เก็บได้ก็ครับก็คือ นี่หนึ่งหมื่นสองหมื่น เป็นสามหมื่นสามสิบบาทซื้อเลขบ่เนี่ยสามตัวนี่ เคยเพราะว่าเราเคยซื้อไว้แล้วตอนนั้นอะนะครับก็เป็นเงินที่เราจะเก็บไว้จะ
เอาไม่สงสัยเงินเขาหยอดเอามารวมกัน
นะลงมาเลย เอาไว้จัดงานแต่งงานนะครับนะฮะก็
เป๊ะแล้ว เป็นหมื่น
สำหรับคลิปนี้เราก็ไม่ได้ทำเพื่ออ่าเอามาอวดอะไรนะครับผมก็อยากจะทำให้แบบเป็นกับตัวอย่างหลายๆคนที่กำลังอ่าเก็บตังค์สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับก็ ขอให้เก็บแบบว่า มิดชิดอันนี้เบรกเสียงมาอย่างดีได้เนี่ย
ไปใส่กระหอบไปนำพี่น้อง
นะครับผมนะฮะก็เก็บไว้อย่างดีก็ อ่าเก็บวันทีละนิดทีละน้อยนะครับนะฮะ ตามกำลังที่เราแบบหามาได้นะครับเราหาได้เยอะแล้วก็เก็บเยอะนะครับหาได้น้อยแล้วก็เก็บน้อยนะครับก็ ภูมิใจนะครับที่ เก็บเงินเองนะครับผมนะฮะ หากจะเงินนี่ไปจัดงานแต่งงานนะครับผม นี่เลยก็
สิปออยู่บ่
กับ
เออแต่ก็ตื่มกัน
พ่อพ่อก็ตืมใส่แล้วนะอืม โอเคครับผมเบียร์ก็ขอบคุณอ่าทุกๆคนนะครับที่อ่าเข้ามาอวยพรให้กับบ่าวเบียร์กับครูติ๋วนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเนาะ
ขอบคุณมากเลยค่ะใช่ขอบคุณ
อาจจะยังไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ เขาก็ยุ่งๆอยู่ เดี๋ยวต้องทำงานด้วยนะคะ
นะครับ แล้วก็ฝากอ่ารับชม เอ็ม วี นะครับเพลงใหม่ด้วยนะครับนะฮะ ก็เป็นเพลงเซอร์ไพรส์งานแต่งงานบ่าวเบียร์ครูติ๋วนะครับก็จะปล่อยในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับผมเบียร์ก็ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะสองมื้อ
สิบสี่กุมภา
ทั้งวันทั้งคืนนะครับเบียร์ตัดต่อเบียร์ถ่ายหนึ่งวัน
ตัดอยู่บน
แต่แต่ตอนเช้าถึงตอนเย็นนะครับผมแล้วก็ กลับมาบ้านก็ตัดต่อ ถึงเช้า เช้ามาตรวจงานก็ยังไม่เสร็จอีกก็ตัดต่อจนถึงเย็นอีกนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะฮะเพลงสบายงานแต่งงานของเรานะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเบียร์ก็ขอเอาตังค์นี้ไปเข้าธนาคารเก็บไว้ก่อนนะครับถ้า เอาไว้กับตัวมันอันตรายเนาะ <laughs> วันนี้ก็มีภารกิจหลายอย่างเลยนะครับนะฮะโอเคครับไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยนะครับไปเลยเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ